ดวงวันนี้ของคุณเป็นอย่างไรบ้างเราพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมนะ ดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างภายในวันนี้ ดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างเราพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมนะ สามใบนะ ดวงของคุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ คุณคนที่ตรงไปตรงมามากๆนะ คุณจะมีโชคลาภด้านการเงินอย่างแน่นอนสิบเหรียญประสบกรรมก่อน คุณจะมีโชคใหญ่นะวันนี้การงานของคุณมีความมั่นคงถึงแม้ที่ผ่านมาคุณเคยเดินจากสิ่งที่รักสิ่งที่คุณห่วงมาก่อนเวลานี้วันนี้คุณมีโชคลาภด้านการเงินอย่างแน่นอนนะสิบเหรียญประสบกรรมก่อนคุณมีโชคด้านการเงินนี่คือดวงของคุณภายในวันนี้คุณมีโชคใหญ่ก้อนโตนะวันนี้พลังงานไพ่ดีๆมากๆของคุณวันนี้ สิบเหรียญประสบกรรมก่อน เงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนในวันนี้